เอาตรงๆเนี่ย ในประวัติที่ดูที่พรรคประชาชนเขาเอามาโชว์เนี่ยนะครับว่าแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของเขาเนี่ยนะครับ มีประวัติมีความเก่งกล้าสามารถมีประสบการณ์อย่างไรบ้าง คุณณัฐพงษ์เนี่ยนะครับ อายุ 38 ปีจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงานนะครับ แอดมินเพจพรรคประชาชนก็คง ไม่รู้จะหาข้อมูลอะไรมาเขียนให้มันยาวๆอ่ะ อันนี้ผมเอามาจากเพจของพรรคประชาชนเลยนะ ประวัติการทำงานก่อนเข้าทำงานการเมืองณัฐพงษ์เนี่ยเคยเป็นผู้ก่อตั้งและผู้บริหารบริษัทเอกชนที่ให้บริการด้านโซลูชันคลาวด์ แค่นี้เองครับ บริษัทอะไรก็ไม่บอก นะ คือทำงานบริษัทอะไรบอกมาเลยคือคนประชาชนที่เขาจะเลือกบอกโอ้โหนี่ผ่านประสบการณ์บริษัทใหญ่มาแล้วเว้ยนะบริษัทนี้ใหญ่โตโมโหลานประสบความสำเร็จเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนั้นๆนะ เหมือนเวลาประวัติของคุณสุปจีอย่างเงี้ยนะพอเราไปอ่านเจอเนี่ยยืดยาวเลยสรุปว่าโอ้เป็นผู้บริหารนะบริษัท IBM นะเป็นผู้หญิงคนแรกเลยนะ เป็นผู้บริหารเครือดุสิตธานีนะ แล้วก็ทำโครงการใหญ่ๆประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่น อะไรแบบเนี้ย นะ แต่ของแคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนมีแค่ว่าเคยเป็นผู้ก่อตั้งและผู้บริหารบริษัทเอกชนที่ให้บริการด้านโซลูชันคลาวด์นะ ไม่บอกชื่อบริษัท ก็บอกมาเลยคนเขาจะไปดูได้ไปดูว่าโอ้ สมัยที่คุณเท้งก่อตั้งและคุณเท้งบริหารเนี่ยนะ รายได้ผลประกอบการมันเป็นอย่างไรบริษัทนี้มันเป็นบริษัทชั้นนำชั้นแนวหน้า ของประเทศเลยนะในวงการนี้ในอุตสาหกรรมเรื่องคลาวด์อะไรต่างๆเหล่านี้คนก็ได้โอ้เนี่ย ฝีมือจริงๆเลยเก่งจริงๆนะ คือ เรากำลังหาคนมาบริหารประเทศ นะมาบริหารประเทศ มาบริหารเศรษฐกิจทั้งระบบมาดูแลคน60กว่าล้านคนเกือบ70ล้านคน นะ แต่ทำไม ไม่เปิดเผยให้มันหมดไปว่าบริษัทอะไรนะ หรือกลัวว่าโอ้บริษัทนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายนี่ นะ คือไม่รู้จะขายอะไรอะนะ ที่ยืดยาวก็ไปไล่ไปนู่นประวัติการทำงานการเมืองนะโอ้โห นะ แต่ประวัติการทำงานทางธุรกิจไม่ได้มีอะไรมากเช่นเดียวกับคุณไหม นะ คุณไหมสิริกัญญาเนี่ยอาจจบปริญญาโทนะครับ Economics Market and Organization นะที่ ตูลูส Toulouse School of Economics ที่ประเทศฝรั่งเศสจบตรีโทเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็เป็นคนเรียนเก่งคุณไหม นะแต่ประสบการณ์ทำงาน ก็ไม่ค่อยต่างกับคุณเท้งเท่าไหร่ นะประสบการณ์ทำงานเนี่ยนะประวัติการทำงานเป็นที่ปรึกษาอาวุโสบริษัทที่ปรึกษาด้านการเงินและยุทธศาสตร์ นะก็ไม่ได้บอกว่าเป็นบริษัทกไก่ขอไข่ A B C D อะไรนะ ผู้จัดการฝ่ายวิจัยสถาบันอนาคตไทยศึกษาเป็นนักวิจัย สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นประวัติการเมืองนะ อีกคนหนึ่งพูดให้ครบนะ คุณวีรยุทธ์กาญจนะชูฉัตรอันนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับเขาจำกัดความว่าเป็นนักยุทธศาสตร์การพัฒนาที่จะวางยุทธศาสตร์เศรษฐกิจไทยในเวทีโลกนะครับแล้วก็เป็นทีมด้านเศรษฐกิจของพรรคประชาชน นะคนนี้เมื่อเทียบกับเท้ง เมื่อเทียบกับสิริกัญญาเนี่ยถ้าดูโปรไฟล์นะ คุณวีรยุทธ์เนี่ย ดูน่าสนใจกว่า นะครับดูน่าสนใจกว่าคุณสิริกัญญาหรือเท้งเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาหรือเรื่องการทำงานเนี่ยนะครับ เคยเป็นอาจารย์ที่ National Graduate Institute of Policy Study หรือ GRIPS ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางด้านนโยบายสาธารณะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลา 11 ปีจนได้รับตำแหน่งรองศาสตราจารย์นะก็เป็นคนเรียนเก่งนะมีประสบการณ์ เรื่องการสอนและการวิจัยเกี่ยวกับนโยบายอุตสาหกรรม นะครับอันนี้นี่ก็เอามาให้ดูเป็นข้อมูลเผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจจะได้ตัดสินใจนะครับ เรื่องอย่างคุณไหมเนี่ยนะก็เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะรอบที่แล้วก็ถูกวางตัวเอาไว้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกนะบังเอิญคุณพิธาไม่ได้เป็น นะได้เป็นแค่เกือบจะนะคุณไหมก็เลยได้เกือบจะเป็นเหมือนกันรัฐมนตรีคลังนะที่ฮือฮาคือไอ้แนวคิดเรื่องตั้งธนาคารเยอะๆเนี่ยเพื่อธนาคารจะได้แข่งลดดอกเบี้ยเนี่ยนะคนฟังแล้วก็อมยิ้มนะครับ นะครับ